บ้านหนองจาน เมื่อประชาชนบีบ รัฐบาลนิ่ง ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาไม่จบง่าย ท่ามกลางความเงียบสงัดของชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วกำลังเกิดความไม่พอใจที่ก่อตัวขึ้นทั้งสองฝั่งของพรมแดน ประชาชนทั้งไทยและกัมพูชา ต่างรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้ต่อสู้กับความซับซ้อนของเขตแดนด้วยตัวเอง เมื่อพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์และสนธิสัญญาเข้ามาซ้อนทับกัน ถูกใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ ฝ่ายกัมพูชาพยายามสร้างภาพให้เห็นว่าพวกเขามีสิทธิ์เหนือพื้นที่ ขณะที่ฝั่งไทยถูกตั้งคำถามว่าทำไมถึงปล่อยให้เรื่องลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ในวันวุ่นวายล่าสุดมีเหตุการณ์ที่ชวนให้สะท้อนถึงความวุ่นวายอย่างแท้จริงของชายแดน เมื่อชาวบ้านกัมพูชาและไทยเผชิญหน้ากันราวกับเป็นเบบี้เจอเบบี้ ฝ่ายหนึ่งนำลวดหนาม หีบเพลง และวัสดุเครื่องมือบางอย่างมาเรียงรายบนแนวเขตแดน ฝ่ายอีกฝั่งก็พยายามเก็บกลับไป ความขัดแย้งเชิงสัญลักษณ์นี้สะท้อนถึงความรู้สึกของประชาชนที่เริ่มเหนื่อยหน่ายกับความเงียบของรัฐบาล เสียงสะท้อนจากพื้นที่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นั่นคือ ประชาชนทั้งไทยและกัมพูชากำลังถามว่า รัฐบาลทำอะไรอยู่ ทหารทำอะไรอยู่ ในฝั่งกัมพูชา ชาวบ้านในอุดรมีชัยและทั่วประเทศ เริ่มแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลกลางที่นิ่งเฉย ปล่อยให้พื้นที่ของตนถูกมองข้าม และถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อรักษาคะแนนนิยมจากกระแสชาตินิยม ฝ่ายไทยเองก็ไม่ต่างกัน เสียงจากชาวบ้านบ้านหนองจานตำหนิไปถึงหน่วยงานภาครัฐ ตั้งแต่กองทัพภาคที่หนึ่งไปจนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประชาชนถามว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดความไม่ชัดเจนในการจัดการเขตแดน ทำไมถึงไม่มีการยืนยันอาณาเขตไทยอย่างชัดเจน และทำไมถึงไม่ใช้มาตรการที่ถูกต้องตามกฎหมายและหลักสากล ความซับซ้อนของเรื่องไม่ได้อยู่เพียงในแง่การอ้างกรรมสิทธิ์ แต่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน เมื่อประชาชนบีบ รัฐบาลนิ่งทำให้เกิดสุญญากาศที่ซ้อนทับด้วยความไม่มั่นคง ทั้งสองฝ่ายต่างเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายด้วยความระมัดระวัง เพราะใครขยับก่อนก็ต้องรับแรงกดดันจากประชาชน ฝ่ายกัมพูชาต้องรักษาคะแนนนิยมจากกระแสชาตินิยม หากยอมถอยก็จะสูญเสียความเชื่อมั่นของประชาชน ในขณะที่ฝ่ายไทยต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความถูกต้องทางประวัติศาสตร์และสิทธิของความเป็นไทย กับความพยายามรักษาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ในความเป็นจริง ประชาชนกัมพูชาบางส่วนไม่รู้ว่าเขาอาศัยอยู่บนดินแดนของไทย พวกเขาอพยพขึ้นมาสร้างบ้านถึง สองร้อย หลังคาเรือน กลายเป็นหมู่บ้านที่ก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง แต่ละบ้านผสมผสานระหว่างอิฐและไม้ ฝ่ายไทยแม้จะเห็น แต่ก็ต้องชั่งใจระหว่างการบังคับใช้กฎหมายและการรักษามนุษยธรรม นักวิชาการบางท่านเสนอว่าให้ชาวบ้านเหล่านี้ถือสัญชาติไทยเพื่อความชัดเจน แต่แนวทางนี้เองก็ยังถูกตั้งคำถาม มีทั้งเสียงสนับสนุนและขัดค้าน เพราะการเปลี่ยนสัญชาติอาจสร้างความขัดแย้งใหม่ อีกทั้งเป็นการยืนยันให้เห็นว่าฝ่ายไทยไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป ท้ายที่สุดการแก้ปัญหาเรื่องเขตแดนบ้านหนองจานขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดของภาครัฐไทย หากเรายึดมั่นในความถูกต้อง ยืนยันสิทธิ์ของความเป็นไทย พร้อมคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก การยอมรับจากประชาชนก็จะตามมาอย่างมีศักดิ์ศรีและมีศักดิ์ศรี แต่หากนิ่งเฉย ปล่อยให้ความสับสนดำรงต่อไป ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไทยหรือกัมพูชา เรื่องราวก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้างที่ยากจะแก้ไข บ้านหนองจานไม่ใช่เพียงพื้นที่บนแผนที่ แต่มันคือสนามทดสอบความสามารถของรัฐในการยืนหยัดเพื่อประชาชน ความเด็ดขาดและความถูกต้อง จะเป็นตัวกำหนดว่าเสียงของประชาชนจะถูกได้ยิน หรือจะถูกกลบด้วยความเงียบของอำนาจรัฐ
เมื่อลวดหนามหีบเพลงและความนิ่งของรัฐสะท้อนเกมการเมืองชายแดน เมื่อมองไปที่ชายแดนบ้านหนองจาน สิ่งที่เห็นไม่ใช่เพียงรั้วเขตแดนหรือการตั้งหมู่บ้าน แต่เป็นเงาสะท้อนของรัฐทั้งไทยและกัมพูชา การกระทำหรือความนิ่งของรัฐกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของประชาชนจริงๆ ประชาชนที่นี่ไม่ใช่เพียงผู้สังเกตการณ์แต่กลายเป็นผู้บีบคั้นให้รัฐต้องขยับ ความรู้สึกไม่พอใจที่สะสมมาหลายปี กลายเป็นแรงกดดันที่รัฐทั้งสองฝ่ายต้องแบกรับ ล่าสุดเหตุการณ์เบบี้เจอเบบี้ที่เกิดขึ้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความซับซ้อนในเขตแดน เมื่อชาวบ้านกัมพูชาเข้ามาเก็บลวดหนามหีบเพลงจากฝั่งไทย และมีการโฆษณาว่าใครได้สามารถขายต่อได้ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของทรัพย์สิน แต่เป็นเกมสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการแย่งชิงอำนาจในพื้นที่ แม้ว่าฝ่ายไทยจะมีหลักฐานชัดเจนว่าพื้นที่เป็นของไทย แต่ความนิ่งเฉยของรัฐกลับทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนลดลง เสียงสะท้อนจากประชาชนไทยไม่ต่างกัน ชาวบ้านตำหนิทั้งทหาร หน่วยงานรัฐและผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าทำไมถึงปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อทำไมถึงไม่มีการยืนยันอาณาเขตไทยอย่างชัดเจน ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ชั่ววูบ แต่สะท้อนความขับข้องใจต่อความสามารถของรัฐในการปกป้องสิทธิของประชาชน ฝ่ายกัมพูชาเองก็เจอสถานการณ์เดียวกัน ชาวบ้านในอุดรมีชัยและทั่วประเทศเริ่มตั้งคำถามต่อรัฐบาลกลางว่าทำไมถึงนิ่งเฉยทำไมถึงไม่ดำเนินการเพื่อยืนยันสิทธิที่ตามโฆษณาชวนเชื่อ ความนิ่งเฉยของรัฐบาลกัมพูชาไม่ใช่เพราะขาดอำนาจ แต่เพราะต้องรักษาคะแนนนิยมจากกระแสชาตินิยม หากถอยก็จะเสียหน้าและสูญเสียความเชื่อมั่น นี่คือเกมแห่งความเงียบที่ทั้งสองฝ่ายต้องระมัดระวัง เพราะการขยับก่อนอาจทำให้เกิดแรงกดดันจากประชาชน ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาต่างเฝ้าดูอีกฝ่ายด้วยความระมัดระวัง เพราะใครขยับก่อนก็เสี่ยงต่อการถูกตำหนิจากประชาชน ปัญหาที่ซับซ้อนอีกอย่างคือการอพยพและสร้างหมู่บ้านของชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่ไทยกว่า สองร้อย หลังคาเรือน แม้จะเป็นปัญหาอาณาเขต แต่รัฐไทยก็ต้องชั่งใจระหว่างการบังคับใช้กฎหมาย กับความเมตตาและมนุษยธรรม การเปลี่ยนสัญชาติให้กับชาวบ้านบางส่วนอาจเป็นทางออก แต่ก็ถูกตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ และจะส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชนไทยในพื้นที่อย่างไร ปัญหาเหล่านี้สะท้อนถึงความขาดความเด็ดขาดของรัฐไทย หากรัฐไทยยืนหยัดในความถูกต้องยืนยันสิทธิของความเป็นไทย พร้อมคำนึงถึงประชาชน ความเชื่อมั่นและศักดิ์ศรีก็จะตามมา แต่หากนิ่งเฉยปล่อยให้ความสับสนดำรงอยู่ต่อไป เรื่องราวก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า บ้านหนองจานไม่ใช่เพียงพื้นที่บนแผนที่ แต่มันคือสมรภูมิความเชื่อมั่นของประชาชน และเป็นตัวชี้วัดความสามารถของรัฐในการยืนหยัดเพื่อประชาชน หากรัฐไทยสามารถจัดการได้ถูกต้องและเด็ดขาด เสียงประชาชนจะกลายเป็นพลังสนับสนุน แต่หากปล่อยให้ความเงียบครอบงำ พรมแดนเมืองนี้จะกลายเป็นตัวแทนของความล้มเหลวทางการบริหารและการเมือง ท้ายที่สุดการแก้ปัญหาที่บ้านหนองจานไม่ใช่เพียงเรื่องของทหารหรือผู้ว่าราชการจังหวัด แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ชัดเจนของรัฐไทย จะนิ่งเงียบต่อไป หรือจะยืนหยัดในสิทธิของความเป็นไทย เพื่อสร้างความชัดเจนและศักดิ์ศรีให้กับประชาชน ทัวร์ลงมาลีเมื่อชาวกัมพูชารู้เรื่องหมดแล้ว หลังจากที่มาลีโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาแถรายวันเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านหนองจาน เรื่องราวไม่ได้สงบลงอย่างที่คิด แต่กลับกลายเป็นชนวนของความไม่พอใจครั้งใหญ่ในสังคมกัมพูชา ประชาชนเริ่มเห็นแล้วว่า การแถอย่างต่อเนื่องไม่ได้ทำให้เขตแดนของประเทศชัดเจนขึ้น แต่กลับสร้างความสับสน และยิ่งตอกย้ำความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาล เสียงทัวร์ลงดังขึ้นทั่วทั้งโซเชียลและพื้นที่หมู่บ้าน ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ไม่เว้นวัน ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามถึงความสามารถของรัฐในการปกป้องดินแดน หรือการวิจารณ์ความล้มเหลวในการจัดการประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เขตขัดแย้ง ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวของลวดหนาม หีบเพลง และบ้านเรือนที่สร้างขึ้นบนดินแดนไทย ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นปัญหาที่สะท้อนถึงความจริงของอำนาจรัฐ ประชาชนกัมพูชาไม่อาจปิดตาตัวเองต่อความจริงได้อีกต่อไป พวกเขาเริ่มรับรู้ถึงช่องว่างระหว่างการแถของมาลีกับความจริงบนพื้นที่จริง หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมรัฐต้องแถขนาดนี้ ทำไมไม่ยอมเจรจาตรงไปตรงมา ทำไมต้องพยายามสร้างภาพให้ประชาชนเชื่อ ทั้งที่ทุกคนเห็นอยู่เต็มตาแล้ว นี่ไม่ใช่เพียงการทัวร์ลงบนโซเชียล แต่เป็นการตอกย้ำความจริงที่รัฐพยายามปกปิด ชาวบ้านในอุดรมีชัยและหมู่บ้านใกล้เคียงรู้เรื่องหมดแล้ว พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองว่าฝั่งไทยไม่ได้ทำผิดอะไร ส่วนการอ้างกรรมสิทธิ์หรือสนธิสัญญาโบราณบางส่วน ก็ไม่สามารถใช้กับความเป็นจริงปัจจุบันได้ ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมศรัทธาที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลกัมพูชา การแถรายวันไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้อีกต่อไป กลับกลายเป็นชนวนของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และกระตุ้นให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถในการปกป้องดินแดนและประชาชน ในทางกลับกันสำหรับฝ่ายไทย เหตุการณ์นี้เป็นข้อยืนยันชัดเจนว่า การยืนหยัดในความถูกต้องและสิทธิของความเป็นไทย คือสิ่งที่ประชาชนสนับสนุน เสียงประชาชนไทยเรียกร้องความเด็ดขาดมากขึ้น และย้ำว่ารัฐไทยต้องแคร์ความรู้สึกของคนไทยเป็นหลัก ไม่ใช่กังวลกับการสร้างภาพลวงตาของอีกฝ่าย บ้านหนองจานและหมู่บ้านโดยรอบกลายเป็นกระจกสะท้อนอำนาจรัฐที่ชัดเจนที่สุด ทุกการกระทำทุกคำแถไม่สามารถปกปิดความจริงได้อีกต่อไป ประชาชนเห็นหมดแล้ว และพวกเขาไม่ลังเลที่จะท้วงติ่ง ทัวร์ลงมาลีครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าการแถอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาได้อีกต่อไป หากรัฐกัมพูชาไม่สามารถปรับตัวและรับฟังเสียงประชาชน ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ฝ่ายไทยก็ได้รับบทเรียนชัดเจนว่า การยืนหยัดในความถูกต้องและศักดิ์ศรีของชาติ คือสิ่งที่ประชาชนสนับสนุนอย่างไม่ลดละ บ้านหนองจานวันนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่บนแผนที่อีกต่อไป แต่เป็นเวทีทดสอบความจริงของอำนาจรัฐ ที่ชาวบ้านทั้งสองฝั่งเห็นชัดเจน และเสียงของประชาชนกำลังดังขึ้นเรื่อยๆ มาลีแถได้อีกแล้ว เพราะชาวกัมพูชารู้เรื่องหมดแล้ว
เขียนโดย เฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันในทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ